แทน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 
แทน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  ไปเลยจ้า มาแล้วจ้า ว้าว อันนี้คือ Yoga Wheel นะคะ ด้านในเนี่ย เอาแบบนี้สายที่แบบอารมณ์แบบขี้เกียจเนาะอย่างเจ๊เนี่ย วันนี้เริ่มต้นนะคะที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบครบองค์ประกอบเลย 3 ประการนะคะ มีอะไรบ้างก็คือมีในเรื่องของ cardio ใช่ไหมคะ cardio เนี่ยซื้อเชือกกระโดดมาจาก V Marketplace ออกกำลังกายแข็งแรงมากๆ เหงื่อเนี่ยเรียกได้เลยว่า sweat off ทุกวันนะคะเหงื่อไหลไคลย้อยทุกวัน 2 นะคะในรูปแบบของตัว strength นะคะความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อ เจ๊เองก็ไม่พลาด เพราะว่าเจ๊เองเนี่ยได้ซื้ออุปกรณ์ในตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย พร้อมกับชุดดัมเบลนะคะที่ V Marketplace เหมือนกันนะคะออกกำลังกายที่บ้าน และตัวสุดท้ายท้ายที่สุด 3 นะคะขาดไม่ได้เลยก็คือกลุ่มในเรื่องของ flexibility นะคะความยืดหยุ่นของตัวกล้ามเนื้อนะคะ วันนี้ Yoga Wheel ที่อยู่ด้านในเนี่ยนะคะวงล้อต่างๆ เขาเคลมไว้ว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกโยคะได้ง่าย เพราะเขาบอกว่าเจ้า Yoga Wheel เนี่ยเหมาะสำหรับ beginner อย่างเจ๊เนี่ยที่อยากจะเริ่มฝึกโยคะนะคะเขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถบรรเทาในเรื่องของอาการการปวดหลังได้นะคะใครหลายคนเนี่ยทำงานที่บ้านนะคะนั่งทำงานที่ออฟฟิศถ้าเดิมเป็นประจำตัวนี้ช่วยทำให้ตัวกล้ามเนื้อหลังของคุณมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพิ่มในเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยท่ายากๆต่างๆเนี่ยตัวนี้ทำให้เป็น option ที่ทำได้ง่ายนะคะ วันนี้เจ๊คนหนึ่งที่อยากจะมีความสามารถทางด้านโยคะ เจ๊เลยเลือก Yoga Wheel จาก V Marketplace ค่ะ วันนี้ค่ะ คุณสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพได้แล้ว อย่างที่เจ๊บอก เสียตังค์ซื้ออย่างอื่น ซื้อกระโปรงซื้อกระเป๋า เครื่องสำอางที่แต่งอยู่บนใบหน้าเจ๊เนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะคะ วันนี้ลงทุนน่ะไม่กี่พันบาท บางสินค้าเนี่ยชิ้นไม่กี่ร้อยเองนะคะ แต่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืน บางคนหาเงินมาทั้งชีวิต แต่กลับไม่ได้ใช้เงินเพราะสุขภาพไม่แข็งแรง วันนี้เจ๊ลงทุนกับสุขภาพค่ะ วันนี้คุณสามารถหาซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพได้ที่ www.v-marketplace.com นะคะ สินค้าคุณภาพเพื่อสุขภาพคัดสรรมาที่นี่ V Marketplace ไม่ได้เพื่อใคร เพื่อคุณนั่นแหละ